เปิดตัวแล้วโทรศัพท์มือถือ iQOO Z ห้า สเปคครบเครื่องด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ให้ RAM มา สิบสอง กิก ลำโพงคู่ hi-res และการชาร์จที่เร็วถึง ห้าสิบห้า วัตต์ในราคาเริ่มต้น หมื่น มีทอน Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง และ S ยี่สิบสอง Plus เผยภาพมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบไม่โค้ง กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล บนตัวเครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ลุ้นเปิดตัวต้นปีหน้า Samsung Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี ยืนยันเปิดตัวสิ้นเดือนกันยายนนี้ มาพร้อมกับกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบบ Full เอช ดี Plus และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน iQOO Z ห้า อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยในประเทศจีนเป็นที่แรก โดยมาพร้อมกับสเปคระดับกลางนะครับ รับกับการใช้งานทุกสถานการณ์รวมไปถึงการเล่นเกมด้วย ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นบาท เจ้าตัว iQOO Z ห้า รุ่นนี้เนี่ยยังคงมีจุดเด่นจากรุ่นที่แล้วนะครับ อย่าง iQOO Z สาม เอาไว้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว แต่มีการอัปเกรดให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตัวเครื่องมากับหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมกับการรองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เป็นหัวใจในการประมวลผลของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เลยก็ว่าได้พร้อมด้วยหน่วยประมวลผล RAM ให้มา สอง รุ่นก็คือ RAM แปด และก็ RAM สิบสอง กับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นมีการอัปเกรดนะครับให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังมีระบบการชาร์จที่เร็วถึง ห้าสิบห้า วัตต์อีกด้วย ด้านของการถ่ายภาพบ้างเจ้าตัว iQOO Z ห้า ยังมาพร้อมกับชุดกล้องแบบเดียวกับ iQOO Z สาม โดยมีทั้งหมดถึง สาม เลนส์ด้วยกันประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung จี ดับเบิลยู สาม และ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล รวมถึง Macro สอง ล้านพิกเซลด้วย ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล นอกจากนี้ ตัวเครื่องยังมีลำโพงแบบสเตอริโอ และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย iQOO Z ห้า เปิดให้พรีออเดอร์ในประเทศจีน และจะวางจำหน่ายเป็นทางการ สิ้นเดือนกันยายนนี้ โดยจะแบ่งเป็นราคาแล้วก็ตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำดังนี้ครับ รุ่นเริ่มต้นคือ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ ซึ่งข่าวไม่ได้บอกว่าแปลเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่เนาะ ส่วนอีกอันหนึงก็คือ RAM สิบสอง กิกะไบต์ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ ซึ่งน่าจะประมาณแบบ เก้าพัน หมื่น หมื่นสอง อะไรประมาณนั้น iQOO Z ห้า จะเปิดตัวในประเทศอินเดียในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน ส่วนปกติแล้ว iQOO เนี่ยไม่ได้เข้ามาเปิดตัวในประเทศไทย แต่จะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหิ้วจากจีนเข้ามาขายในไทยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้ามี iQOO Z ห้า หิ้วเข้ามาคิดว่าราคาคงอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่เปิดตัวในจีนเริ่มต้นที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ เข้ามาในไทยประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ประมาณนั้น เป็นการคาดการณ์ มาต่อที่ข่าวหนึ่งดีกว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีการเปิดเผยภาพ render ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ถูกออกมาให้เราได้เห็นกัน ล่าสุดก็ได้มีภาพ render ของสมาร์ทโฟนเรือธงตระกูล S Series รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น Galaxy S ยี่สิบสอง Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่าง Onlex ที่ร่วมมือกับ Sontas ยู เอส รวมถึง Gaussian Mobile ได้มีการสร้างภาพ ทรี ดี อ้างอิงจากข้อมูลที่ได้รับมา โดย Galaxy S ยี่สิบสอง และ S ยี่สิบสอง Plus นั้นจะยังคงมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด โดยหน้าจอแสดงผลขอบไม่โค้งที่มีการเจาะรูตรงกลางสำหรับการติดตั้งกล้องเซลฟี่ และกล้องหลังนะครับ จะเป็นโมดูลกล้องชิดมุมซ้ายบน แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกล้องให้บางลงด้วย ไม่นูนมาเยอะเกินไป โดยในรุ่นนี้นะครับ เจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบสอง เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ หก นิ้ว เครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร พร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวแบ่งออกเป็นเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล ในขณะที่เจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบสอง Plus จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ขนาดบางที่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร พร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล ในส่วนของสเปคตามรายงานระบุว่าเจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบสอง Series นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วย Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ ที่ใช้งานกราฟิกร่วมกับ เอ เอ็ม ดี หรืออาจจะเป็นชิปเซ็ตตัวใหม่จาก Qualcomm ที่ใช้เป็น Snapdragon แปดเก้าแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ซึ่งในรุ่นของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นั้นจะมีช่องเสียบปากกาภายในตัวเครื่องด้วย เหมือนกับ Galaxy Note Series เลย แต่อะไรก็ดีนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคาดการณ์กับข่าวหลุดข่าวลือเท่านั้นเองนะครับ ไว้ถ้าหากใกล้ๆเปิดตัวหรือประมาณปลายปีเนี่ยคงมีข่าวเพิ่มเติมจะทยอยมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เรายังคงอยู่กับ Samsung แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีเบาะแสหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับเจ้าตัว Galaxy F สี่สอง ห้า จี โดยล่าสุดนะครับ Samsung ประเทศอินเดียได้ออกมาประกาศวันเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ Samsung Galaxy F สี่สิบสอง ห้าจี จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ซึ่งการอัพข่าวของเราในครั้งนี้ มือถือรุ่นนี้ได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และมีการอัปเดตย้อนหลังให้อย่างแน่นอนครับ สื่อในต่างประเทศนะครับ ระบุว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็น Night Cam พร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับเครือข่าย ห้าจี ทั้งหมด สิบสอง แบนด์ รวมถึงแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สำหรับสเปคด้านอื่นๆเชื่อว่าเจ้าตัว Galaxy F สี่สิบสอง ห้าจี จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี จับคู่กับ RAM หก กิก และระบบ Android สิบเอ็ด ซึ่งจะจริงหรือไม่เนี่ย ยังไงเราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ อัปเดตต่อเนื่องกันไปเลย ยังไงใครสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็กดติดตามกด Subscribe ช่องเราได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้มีหลายข่าวที่น่าสนใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่ดีรีวิวดีและคลิปเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย